สวัสดีครับ Guu จะเปิด EP ที่ 2 EP นี้เราก็ยังอยู่กับดาบพิฆาตอสูรนะครับ เล่มที่ 21 เล่มนี้มีของแถมอีกแล้วครับผม เป็นรอบที่ 2 ก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวละคร 32 ตัวนะครับ ก็จะมี รายละเอียดประมาณนี้ นี่นะครับ ภาพสีตัวละครที่ผลิตออกมาอย่างพิถีพิถัน เขา confirm มาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมาดูซิว่าข้างในเป็นยังไง เปิดออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนภาพหน้าปกเลยนะครับผม ก็จะมี กล่องนี้แถมมาด้วย โอเค ในส่วนของ หนังสือการ์ตูนนะครับ ที่เป็นเนื้อเรื่องก็จะ ห่อมาแบบนี้นะครับ สวยงามมาก อันนี้จะเป็น พิมพ์เก่านะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ยังไม่ทราบว่าพิมพ์เก่าพิมพ์ใหม่เป็นยังไงนะครับผมพิมพ์ใหม่ก็จะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวสัน และความหนาบางก็จะต่างกันนะครับ ตัวพิมพ์ใหม่ก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆเลยนะครับ แนบไปกับตัวสันปกนะครับ ก็จะมี สีสันที่ ลายเส้นที่ชัดขึ้นนะครับ สวยเหมาะกับการสะสมมากครับ แต่ว่าพิมพ์เก่าก็เนาะ ก็ยังดูดีครับ น่าติดตาม สะสมต่อไป โอเค คราวนี้เรามาดูในส่วนของแถมนะครับ นี่ก็จะมีตรา ประทับดาบพิฆาตอสูรแบบนี้นะครับ ข้างหลังก็ ภาพสีตัวละคร ดาบพิฆาตอสูรที่ผลิตอย่างพิถีพิถัน แต่ตัวนี้ก็จะเหมือนกับเล่มที่ 21 และเล่มที่ 20 เหมือนกันนะครับ จะคล้ายๆกัน ปุ๊บ เปิดออกมานะฮะ